สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการต้องไปโดน ซึ่งเป็น EP พิเศษอีกแล้ว EP ที่ 31 แล้วนะครับ เราอยู่กับป้ายซิเนต้าเพราะอะไรเพราะซิเนต้าคอลลาเจนแอนด์ไฟเบอร์เป็นสปอนเซอร์ให้กับมิสแกรนด์นะครับ และวันนี้นะครับมิสแกรนด์นะครับจะมาขอบคุณสปอนเซอร์ และเราก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับ เราก็มีสิ่งดีๆ มอบให้กับน้องๆมิสแกรนด์เหมือนกัน แต่จะเป็นอะไรนั้นลองติดตามดูนะครับ เดี๋ยวรอดูซิว่านางใกล้มาถึงหรือยังนะครับ อ้าวใกล้มาแล้ว เดี๋ยวไปเจอกับพวกนางได้เลยนะครับ น้องๆมิสแกรนด์2022 นะครับผม ไปเลยต้องไปโดน
นะเพชรจ้าอธิษฐานจิตนะ ให้ทีมงานทุกคนให้นางงามทุกคนรวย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 นะ โอเคนะคะอาแจกเลยค่ะ คนไหนก่อน คนไหนที่สองให้ตามตำแหน่งวะ
ไอดีที่สอง
อันนี้ยืนเรียงเลยซอง
หนูดีครับ
ดี มาริมา
ค่ะ นะเหมือนแจก
เป็นไงบ้างครับไฮดี้ได้มาที่เทวาลัยวันนี้
ก็รู้สึกแบบตอนแรกเดินเข้ามาหนูขนลุกเลยค่ะ
เหรอ
ใช่รู้สึกได้เลยว่ามันศักดิ์สิทธิ์
ครับ
อย่างที่แบบบางทีเราอาจจะยังมองไม่เห็นนะคะแต่ไฮดี้เองก็เชื่อมากแล้วก็ดีใจที่ได้มาไหว้ท่าน
ครับ อืม
ในวันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นสิริมงคลกับตัวเองมาก
ครับนี่แหละครับ
ที่ได้ไหว้จริงๆนะคะ
นี่แหละครับที่พวกเราแบรนด์ซินเนต้าไม่ได้อยากมีอะไรเลย อยากจะให้น้องๆได้รับสิ่งดีๆ ได้รับสิ่งจากสิ่งดีจากสิ่งที่มองไม่เห็นเพื่อที่ว่าน้องขอแล้วน้องจะได้เห็นในสิ่งที่น้องมองไม่เห็นไม่งงเนาะ เหมือนที่พี่ไม่เคยมองเห็นสิ่งเหล่านี้สุดท้ายเราขอท่าน แล้วท่านให้เราเห็นและจับต้องได้จริง ๆ ก็ ขอให้น้องๆทุกคนได้สิ่งนี้เหมือนที่พวกเราได้แล้วเนาะและให้ทุกแล้วก็ทุกๆคนด้วยนะครับถ้ามีโอกาสก็ได้มาเยี่ยมมาเยียนได้ก็จะเริ่มเปิดให้ไหว้เนี่ยในเดือนหน้านี้แล้วนะครับผม
ทำจากอเมริกา ใช้เวลา 8 เดือน ใช่ของคนจริง มีออกแซงวอลเกอร์แล้ว
เดี๋ยวจะกลับมาอีกแน่นอนค่ะให้ดีก็ขอเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดว่าได้ตามนั้นนะคะก็จะมาอีก
ครับผม ครับผม ขอให้ทุกคนสมหวังนะครับผมขอให้ทุกคนสมหวังนะครับขอให้ทุกคนสมหวังนะครับโชคดีนะครับ
เอาไว้เจอกันอีกนะคะ
เดี๋ยวกลับมานะคะ
ยินดีลูกยินดีครับ
หนูดีคือสายมูตัวยงเลยนะคุณลูกค้า
เขาสวดบทได้ด้วยเมื่อกี้ทอฝันบอกหนูดีสวดได้
โอ้ เห็นไหมล่ะมูต้องมูขนาดไหนถึงสวดได้เนี่ย
มูนะคะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายเร็ว
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ่า
ใครที่ถึงยังลูก
เจอแล้วค่ะกลับก่อนนะ
อ่า
เอาแล้วก็ขอให้หนูได้เงินด้วยนะคะรวยๆค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ฝากชื่อพี่เดย์กับพี่ทอฝันไว้ในใจทุกคนด้วยนะครับชื่อน้องเพชรกล้าด้วยนะ
เนี่ยเชียร์มาตั้งแต่
บ๊ายบาย
กอดทีกอด
กอดกอดกอด
พี่เชียร์ด้วยนะคะ
หันหน้าหน่อย
ใครสวยกว่ากันคะใครสวยกว่า
เลือกยากเลย
อ๋อทำไมสูงจังเลยเนี่ยส้นสูง
สูสี
โชคดีนะคะเดินทางปลอดภัยทุกคน
ขอบคุณนะคะ
ครับน่าปลอดภัยนะลูกนะ
ขอบคุณจริงๆค่ะ
ลูกสาวลูกสาวเก่งมากขอให้สมหวังในพรที่ขอนะทุกคนนะ
เมื่อกี้นี้หนูมองหน้าน้องก้าแล้ว เห็นน้องยิ้มนิดนึงอ่ะแล้วหนูก็ตกใจแล้วหนูก็จับม่านแล้วหนูก็
ใช่ใช่ใช่ บางคนน่ะน้องแค่นั่งบนโซฟาเนี่ยเขาเห็นน้องอ่ะเหมือนมีเด็กมาแหวกม่านมาดูว่าเอ๊ะ
จะเห็นกระพริบตา คือเคลื่อนไหวได้เลยเห็นตุ๊กตาเคลื่อนไหวได้พอเข้ามาในบ้านเห็นตุ๊กตาตกใจ
ใครมาหาเขา แบบนี้เลย
ตอนที่หนูเดินเข้าหนูก็เอ๊ะน้องหนูก็เอ๊ะน้องแต่ตอนเดินใช่ตอนเอ้าคน
เออ
หรือว่า
อืม
น้องนั่งอยู่หนูก็แบบลูกใคร
บ๊ายบายสวัสดีครับ อยู่จนไหว้พระเสร็จเรียบร้อยนะครับขอพรเรียบร้อยน้องๆทุกคน ผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนมีความสุขนะครับที่ได้มาที่เทวาลัยวันนี้นะครับแล้วก็ส่งน้องๆทุกคนน้องๆทุกคนน่ารักมากเลยส่งจนขึ้นรถกลับไปงานต่อเลยรู้สึกว่าตอนเย็นจะเป็นงานมิสแกรนด์หมอลำนะครับผมก็ EP หน้านะครับต้องไปโดนเนี่ยครับเป็นอะไรฝากติดตามครับกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับที่นี่ครับเพจต้องไปโดนแล้วก็ YouTube YAMA นะครับเจอกันใหม่ใน ต้องไปโดนครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ